หลังจากรอคอยมานานมากในที่สุด DJI ก็ทำโดรนที่บินขึ้นจากฝ่ามือตัวแรกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ DJI NEO เขาเปิดตัวเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วก็เมื่อวานผมไปซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อรุ่น combo เลยนะครับ เพราะเขาจะมีที่ชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่มาให้เพิ่มอีก 2 ก้อน แล้วเขาก็จะมีใบพัดมาให้เปลี่ยนอีก 2 ใบนะครับ ส่วนรีโมทก็จะเป็นรุ่น RCN 3 ที่เราต้องติดกับโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวโดรนจะเห็นว่าเขาจิ๋วมากเลย แล้วดูนะครับ ผมว่า เอามาใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้แบบนี้ นี่โอเคตรงนี้ก็จะเป็นกาดที่เอาไว้บัง gimbal นะครับ เราสามารถที่จะกดตรงข้างล่างโอเค จะเป็นแบบนี้ แล้วอยากให้เพื่อนๆดูดีไซน์ของเขานะครับ ซึ่งน้ำหนักของเขาเนี่ย 135 กรัม คือเบามากๆ แล้วก็ส่วนที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือตรงใบพัดของเขา ถ้าเกิดว่าเราบินไปชนอะไรตรงนี้จะปกป้องใบพัดได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้ผมเคยบินไปชนตู้มาแล้ว มันก็ตกลงไปเฉยๆ แล้วมันก็ไม่มีความเสียหายเลยนะครับผม แล้วก็ตรงข้างใต้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ เราสามารถที่จะกดแล้วก็ถอดออกมาได้แบบนี้ ซึ่งแบตเตอรี่ของเขาก็จะตัวเล็กแล้วก็เป็นตัวเฉพาะของเขา เราเอารุ่นอื่นมาใส่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมด ซึ่งเราสามารถกดเปลี่ยนโหมดได้
Follow, Dronie, Circle, Rocket, Spotlight, Direction Track.
แล้วถามว่าเขาใช้งานง่ายยังไง ง่ายอย่างนี้เลยนะครับ
Spotlight, 3, 2, 1.
เนี่ยได้แล้ว ตอนนี้เขากำลังถ่ายอยู่ในโหมดของสปอตไลท์ซึ่งเขาก็จะหมุนตามเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงจอด แค่นี้เองจริงๆ ง่ายมาก แล้วถามว่าเขาบินได้มั่นคงหรือเปล่า ผมก็ว่าโอเคเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้กระแทกแรงๆจริงๆเนี่ยเขาก็จะยังอยู่นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเราก็ใช้แอป DJI Fly เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราต้องไปอัปเดตมันนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องโหมดของการบินต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปที่ตั้งค่าเนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดโหมดการบินได้ 6 โหมด ซึ่งโหมดแรกก็คือโหมดติดตามนะครับผม ซึ่งตัวโดรนเขาก็จะติดตามเราเลย ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะติดตามใกล้กลางหรือว่าไกล ซึ่งโหมดนี้ตัวโดรนเขาก็จะบินตามเราไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขาจะไม่บินถอยหลังถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าหานะครับ แล้วระหว่างที่บินไปเราควรจะระมัดระวังสิ่งกีดขวางให้ตัวโดรนด้วยนะครับผม แล้วโหมดที่ 2 ก็จะเป็นแบบโดรนี่ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้เขาบินถอยหลังไปกี่เมตร จะเป็น 2 เมตร 4 เมตร 6 เมตร หรือว่า 10 เมตรนะครับ แล้วก็กำหนดได้ว่าจะให้เขาบินไปทางสูงเฉียงๆขึ้นไป หรือว่าบินออกไปในแนวราบ เราก็จะได้ภาพที่ต่างกันนะครับผม แล้วโหมดที่ 3 ก็จะเป็นแบบ Circle ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้เขาอยู่ห่างเราไปกี่เมตรก่อนที่จะวนรอบตัวเรา แล้วโหมดที่ 4 ก็จะเป็นแบบ Rocket ซึ่งตัวโดรนเขาก็จะบินขึ้นไปตรงๆ แล้วก็จะถ่ายลงมานะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้จะขึ้นไป 4 เมตร 6 เมตร หรือว่า 10 เมตร แล้วระหว่างขึ้นเนี่ยจะให้หมุนกล้องไปด้วยหรือเปล่านะครับผม แล้วก็โหมดที่ผมชอบมากๆเลยก็คือโหมด Spotlight นะครับ ซึ่ง Spotlight เนี่ยตัวโดรนเขาก็จะอยู่เฉยๆ แล้วเขาจะหันตามเราอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะเดินรอบๆโดรนแล้วโดรนเขาก็จะหันตามไปเรื่อยๆ ซึ่งผมว่าโหมดนี้เขามีประโยชน์มากๆเลย โดยเฉพาะตอนที่ผมจะถ่ายแบบ indoor หรือว่าในร่มนะครับ ผมสามารถที่จะปล่อยแล้วก็ให้มันบินค้างอยู่อย่างนี้ แล้วก็ติดตามผมไปเรื่อยๆ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือได้ว่าจะให้มันบินไปไกลหน่อย หรือว่าบินขึ้น หรือว่าบินต่ำลง แล้วก็ด้วยความที่เขาอยู่กับที่อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไปชนอะไร แล้วก็โหมดนี้สามารถที่จะใช้งานภายนอกได้ดีด้วยนะครับผม แล้วก็โหมดสุดท้ายที่เขาเขียนว่ากำหนดเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ 3 อย่างก็คือเป็นแบบ Helix Boomerang แล้วก็ Direction Track ถ้าเกิดว่าเป็น Helix ก็คือเหมือนกับบินวนๆแบบนี้นะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นบูมเมอแรงเนี่ยเขาก็จะบินเป็นแบบบูมเมอแรงก็คือไปไกลแล้วก็วนมาใกล้ นะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากแต่ว่าเราต้องฝึกใช้ก็คือส่วนของ direction track นะครับโหมดนี้เขาก็จะล็อกมุมมองตามทิศทางที่เราเริ่มต้น ไม่ว่าเราจะเดินไปทางซ้ายทางขวา มุมมองเขาก็จะพยายามที่จะปรับให้อยู่ทิศทางเดิมเลย แล้วโหมดนี้ตอนเราเดินถอยหลังเขาก็จะบินมาหาเรา แล้วถ้าเราเดินเข้าไปหาเขาก็จะบินห่างจากเราออกไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขามาลงจอดบนมือของเรา เราต้องยืนเฉยๆเป็นเวลา 3 วินาที แล้วหลังจากนั้นโดรนเขาก็จะบินมาหาเราเองนะครับผม ซึ่งโหมดนี้ถ้าใช้ดีๆ ก็จะเหมือนกับมีคนถือกล้องอยู่ข้างหน้าเราเลย แล้วก็ตามถ่ายเราไปตลอดทางเลยนะครับ ก็จะเหมาะกับการโชว์สถานที่หรือว่าการเดินพูดไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือคำสั่งเสียงนะครับ Go fly เขาก็จะรอรับคำสั่ง Spotlight
3, 2, 1.
แต่ว่าการรับคำสั่งเสียงเขาก็จะรับแค่ที่มือถือนะครับผมเราไม่สามารถที่จะเอาแค่โดรนมาแล้วเราก็บอกให้มันบินได้นะครับ โดรนนี้เขาสามารถที่จะบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นตัวแรกเลยที่ทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็จะบันทึกเสียงผ่านไมโครโฟนของมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นมือถือก็ต้องอยู่ใกล้ๆเรา โอเค อันนี้ผมก็ใช้เป็นโหมดของ Direction Track อยู่นะครับ เขาก็จะบินถอยหลังไปแล้วก็จะถ่ายเราไปเรื่อยๆ แล้วก็เสียงที่บันทึกอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงที่บันทึกเข้ามาในมือถือของเรานะครับ แล้วเขาก็จะบันทึกเข้าไปในไฟล์ของโดรนด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราต่อเป็นไมโครโฟนกับมือถือของเราเนี่ย มันจะบันทึกได้แบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็เยี่ยมเลยนะครับผม คราวนี้ก็มาถึงข้อสังเกตและก็ข้อควรระวังนะครับ แบตก้อนหนึ่งชาร์จเต็มเขาบินได้ประมาณแค่ 18 นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนการทำงานให้ดีๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีแบตสำรองนะครับผม แล้วก็อย่างที่ 2 ในตัวเครื่องของเขาก็จะมีความจุอยู่ที่ 22 กิกะไบต์แล้วเราไม่สามารถที่จะใส่ Memory Card เพิ่มได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ ตรงก้นของเขาก็จะมีช่องเสียบ USB-C อยู่ แต่ว่าการเสียบชาร์จที่ช่องนี้ทางร้านเขาย้ำกับผมมากเลยว่าอย่าเสียบชาร์จเกินกว่า 5 โวลต์ 2 แอมป์ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้รองรับการชาร์จแบบรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นการชาร์จเนี่ยมันจะช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเสียบชาร์จโดยใช้อะแดปเตอร์แล้วก็สายที่จ่ายวัตต์สูงๆ มันจะทำให้วงจรภายในเสียหายได้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าเสียบปุ๊บมันจะไหม้เลย แต่ว่ามันจะมีความเสื่อมเกิดขึ้นนะครับผมคำแนะนำของผมคือเราอย่าชาร์จแบตเตอรี่กับตัวโดรน เรามาชาร์จกับแท่นชาร์จจะดีกว่า ซึ่งเขารองรับ Quick Charge อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็แท่นชาร์จนี้เขาสามารถทำหน้าที่เป็น power bank ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปชาร์จมือถือชาร์จนู่นชาร์จนี่นะครับ แล้วเรื่องที่ต้องระวังอีกข้อหนึ่งเลยก็คือการบินโดรนโดยใช้รีโมทแต่ว่าเราอยู่ในร่มนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าเราบินโดรนโดยใช้รีโมทแบบนี้ เขาก็จะไม่สามารถที่จะ hover แบบอยู่เฉยๆได้นะครับ สักแป๊บหนึ่งเขาก็จะบินไปไหนก็ไม่รู้นะครับผม โดยที่เราไม่ได้กดรีโมทเลย ซึ่งตรงนี้ทำให้บินชนแล้วก็ตกบ่อยๆเลย ซึ่งน่าแปลกว่าถ้าเราไปใช้รีโมทแต่ว่าอยู่ภายนอกบ้าน ตรงนี้จะไม่เป็นนะครับผม จะเห็นว่าเราควบคุมผ่านมือถือมันก็เป็นเหมือนกัน บางทีมันก็ไปซ้ายหรือว่าไปขวา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ในร่มผมมองว่าเราควรจะเลือกโหมดตรงนี้นะครับ
Circle. Rocket. Spotlight.
อย่างเช่นผมเลือกเป็นโหมดสปอตไลท์แล้วก็ให้มันบินขึ้น
Spotlight. 1. Spotlight.
ซึ่งโหมดนี้เขาก็จะจับอยู่ที่ตัวเราทำให้เขาไม่บินไปไหนมาไหนด้วยตัวเองนะครับผม เพราะฉะนั้นมันก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือได้ด้วย เราจะให้มันหมุนไปทางซ้ายทางขวา แล้วก็ใช้โหมดนี้แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนตำแหน่งของโดรนเอาเองนะครับผม แล้วก็เขามีข้อควรระวังว่าอย่าไปบินเหนือน้ำนะครับ ผมมองว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเซ็นเซอร์ลงจอดตรงนี้ แล้วก็อาจจะเป็นเคสคล้ายๆกับอีกยี่ห้อหนึ่งที่อาจจะพอไปบินเหนือน้ำแล้วมันงงแล้วมันก็จะตกน้ำนะครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายคำสั่งเสียงของเขาก็ไม่ได้ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สั่งให้มันบินขึ้นบินลงได้ แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยตอนนี้บินอยู่ 2 เมตร ให้มันไปไกลขึ้นเป็น 4 เมตร 6 เมตรเนี่ยเรายังสั่งไม่ได้นะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งเขายังไม่ได้รองรับคำสั่งแบบ gesture หรือว่าท่าทางนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเขาบินอยู่ตรงนี้ แล้วเราอยากให้เขาบินไปไกลขึ้น เราไม่สามารถแบบทำอย่างนี้เราให้เขาบินไปไกลขึ้นได้นะครับผม เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องมาปรับในแอปมือถืออีกทีหนึ่ง แล้วก็เจ้า DJI NEO นี้เขาก็จะถ่ายได้ 2 ความละเอียด อย่างแรกก็คือ 4K ที่เราสามารถถ่ายได้ถึง 30 เฟรมต่อวินาทีเลย แล้วอย่างที่ 2 ก็คือ Full HD ที่เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะถ่ายเป็น 30 50 หรือว่า 60 เฟรมต่อวินาที ซึ่งถ้าถามว่าต่างกับรุ่นมินิยังไง รุ่น NEO เนี่ยใช้ง่ายแล้วก็พกง่ายมากๆ พกใส่กระเป๋ากางเกงไปบินที่ไหนก็ได้นะครับ ส่วนรุ่นมินิเขาก็จะบินได้นานกว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการบินสูงๆ บินไกลๆ แล้วก็น่าจะต้องใช้รุ่นมินินะครับ แล้วก็ความเห็นส่วนตัวรุ่นมินิเขาก็จะบินได้เสถียรกว่ารุ่น NEO นิดหนึ่ง แล้วก็เขาทนแรงลมได้มากกว่าที่ระดับ 5 รุ่น NEO ได้ที่ระดับ 4 นะครับผม แล้วก็เรื่องเสียงระหว่างการบินผมมองว่าพอๆกันเลย ดังพอกันนะครับ โดยราคาของเขาที่เครื่องเปล่ามีแบต1ก้อนอยู่ที่ 6,700 บาท แล้วก็ combo set อยู่ที่ 11,700 บาท เรียกว่าราคาดีมากเลยนะครับ ยี่ห้ออื่นเจอราคานี้นี่ตายหมดแน่นอน ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับผม Daddy's Tips ครับ สวัสดีครับ